สวัสดีค่ะ มื้อนี้ Yaisom กะได้รับกล่องพัสดุ อันนี้ตาดวงเอามาให้ค่ะ Yaisom มาสวนแล้วเนาะ เอามาให้อยู่สวนพี่น้อง อันนี้เป็นของบ้านไร่วังพยอม ของฝากจากบ้านไร่ ส่งมาจากซีเมนต์จากรอบแล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่าต้นไม้เพิ่นเยอะ สมุนไพรกระลายเนาะ ทั้งสมุนไพรไม้ดอกไม้ประดับ เป็นที่ชื่นชอบแล้วก็รู้จักกันมานานเพิ่น มีต้นไม้ขายเนาะ มีสมุนไพรขาย พื้นที่กะร้อยกว่าไร่ค่ะพี่น้อง มีเยอะมากๆ สมุนไพรก็ตั้งแต่คุณตาเพิ่นเนาะ สืบทอดมาหาหลานนี่แหละ หลานเพิ่นก็คือ คุณหน่อยเนาะ บ้านไร่วังพยอมนี่แหละ สืบทอดสมุนไพร ขายต้นไม้ ขายสมุนไพร นานาชนิดหลายอย่างค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ของฝากเพิ่นส่งมาให้ปลูก Yaisom ก็แกะ ที่แกะก่อนพี่น้องเพิ่นรัดทั้งไอ้ถุงนำหั้นนะ เพราะว่ากันหลุดเนาะ กันหลุดเวลาเอาของขึ้นรถนี่ ย่านกระแทก ย่านหลุด การขนส่งเนาะ เฮาก็บ่รู้ว่าเขาสิเฮ็ดแบบใดแน่ ส่วนส่งไปรษณีย์ก็สิดีแน่จักหน่อยค่ะพี่น้อง ต้นนี้บ่ฮู้พี่น้องว่าชื่ออะไร บอกไปตามลำดับเด้อค่ะ <laughs> Yaisom บ่ฮู้เด้อยายหน่อยเอ้ย คุณหมอยายหน่อยแหละ อยากเอิ้นหยังก็เอิ้นเพิ่นว่าค่ะ แล้วแต่เป็นเพื่อนกันเนาะ ใน YouTube ก็ได้เป็นเพื่อน บ่ว่ารุ่นน้องรุ่นพี่ ก็เป็นเพื่อนกันทั้งนั้นแหละค่ะ ส่งมากับจักซีเมนจักรอบแล้ว อันนี้ Yaisom ยกมาเลยพี่น้องติดกันเป็นหลายถุงหลายถุงนะ ใช้เทปพันติดกันเลยแน่นเลยค่ะ แล้วก็มัดใส่กล่องอีกรอบนึง เพื่อยึดติดให้แน่นเนาะ บ่ให้หลุดเวลาขนส่งนะคะ Yaisom ก็ตอนนี้ก็ผิวคล้ำพี่น้อง เพราะว่าช่วงนึงนะอาบแดดบอกตามตรง ร้อนมากๆ ใส่เสื้อแขนยาวก็บ่ได้ค่ะ ก็เลยดำปิดปีนี่ <laughs> โอ้ย แดดแฮงเนาะรุ่นนึงอะ แต่ตอนนี้ก็ฝนตกบ่อย อากาศก็ค่อยยังชั่วหน่อยค่ะ ที่รู้จักก็สิมี ต้นผางเฮาต้นผางหรือฝางวะ ต้นฝางเออ ต้นฝาง ต้นฝางแก้วพวงดวงใจ ใบใหญ่ๆนี่น่าจะเป็น ดอกอะไรนะ หิรัญญิกามั้ง เออ น่าจะใช่ Yaisom เคยเห็นรูปอยู่เนาะ ผ่านผ่านตาอยู่ ใบใหญ่ๆ เพิ่นว่าเป็น เป็นเครือเป็นเถา นี่ ต้นฟางได้สองต้นค่ะพี่น้อง ยังมีเม็ดอีกพี่น้อง มีเม็ดมาอีก โอ้ย หลายหลายหลาย โอ้ย อันนี้มะม่วงหยี อันนี้ <laughs> ฝากต่อของบันไลมาให้ชิมค่ะพี่น้อง มะม่วงหยีหนึ่งกล่อง หนึ่งกระปุกนั่นแหละ จักเม็ดอย่างแน่พี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นเม็ดฝางอีก เม็ดน้อยๆน่าจะเป็นดอกอัญชันหรือเปล่าคะคุณหน่อย คุณยายหน่อยเอ้ย บอกแน่ เพื่อนหาแจกต้นไม้เนาะ ให้เพื่อนๆหลาย ตกใต้ตกเหนือค่ะ ขยายพันธุ์แจกจ่ายกันไป ลงมาข้างล่างแล้ว คนขึ้นคง <laughs> คนขึ้นคนลงอยู่นี่แหละค่ะพี่น้อง แก้วพวงดวงใจก็ติดดอกแล้ว เฮาขนส่งเนาะมันก็ มีบ้างแหละ ต้นใหญ่หลายก็ขนส่ง ยากแบบนี้ ขนส่งยาก ต้องคดๆไว้แน่ <laughs> โมโหต้นอย่างแน่ โอ้ย เอ้หมาก ต้นฟางสงสัยใหญ่ๆนั่นแหละค่ะ เดี๋ยว Yaisom ก็สิแบ่งพี่สาวปลูกนำ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณยายหน่อย